สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็พบกับช่วงเวลา คนรักพระเครื่องทางช่องจิปาถะทีวีนะครับ149 PSI กดมาได้เลยพบกับผมทุกวันทุกวันศุกร์เที่ยงถึงบ่ายโมงนะฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงพระกริ่งพูดถึงพระกริ่งเนี่ยก็สร้างกันเยอะแยะมากมายหลายวัดเดิมๆก็คือวัดบวรต่อมาก็คือ วัดสุทัศน์นะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็มีท่านเจ้ามามีใครต่อใครอีกหลายองค์หลายหลายยุคหลายสมัยและล่าสุดหลังสุดเนี่ยพระกิ่งที่ดังกระฉ่อนนั่นก็คือกริ่งของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงกริ่งชินบัญชรคูณโคตรรวยชื่อดีนะฮะยาวนี่เขาบอกจะรวยกันยาวๆเลย ผู้ที่สร้างผู้ที่ มองดีมองทางทิศทางที่ดีนะครับสร้างเสร็จแล้วผมเห็นแล้วสวยสดงดงามไม่ใหญ่ไม่เล็กและยังมีพิเศษนะครับพระกิ่งทั่วไปก็จะอุดด้วยพระกิ่งเขย่าดังกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กนะฮะ บางคนถามว่าพระกิ่งทำไมต้องเขย่าดังโบราณสมัยก่อนนะครับเขาบอกว่าคนที่มีพระกิ่งเนี่ยที่สร้างก่อนสุดก็คือกิ่งคลองตะเคียน กิ่งคลองตะเคียนเนี่ยทำไมถึงได้เรียกว่ากิ่งคลองตะเคียนสมัยสงครามอยุธยากับพม่านะฮะเขาบอกว่าประชาชนทั่วๆไปนี่ก็จะใช้พระกิ่ง ทหารเนี่ยแหละจะใช้พระกิ่งเนี่ยวางไว้กับพื้นแล้วก็นอนกับพื้นข้าศึกยกทัพมาเสียงช้างเสียงม้าเดินก็จะได้ยินจะได้ลุกขึ้นตำรานี้ก็ตอนหลังก็มาตกอยู่ที่วัดบวรกิ่งปวเรศและก็จากนั้นก็มีสมเด็จพระสังฆราชแพรสร้างขึ้นมา ความสวยการสร้างต้องถูกต้องตามระเบียบนะครับวันนี้เรามาพูดถึงพระกิ่งชินบัญชรคูณโคตรรวย เขามีผงพิเศษนะครับอุดที่ก้นนะผงนั้นจะเป็นอะไรเดี๋ยวท่านต้องติดตามวันนี้ เราเนี่ยได้คุยกันกับคุณพรนามานะครับวันนี้ไม่รู้ไปไหนไม่ยอมออกกล้องซะด้วยนะคนนี้ก็เป็นผู้ที่สะสมพระเครื่องเก่าๆมาหลายยุคหลายสมัยนะครับวันนี้ก็เลยมอบให้ ลูกชายมาพูดคุยกัน ว่าไงครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณเคนนะฮะ
ใช่ครับ
หน้าถอดแบบพ่อเลยทีเดียวแล้วก็คุณโจ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสองคนนี้เป็นลูกชายคนโปรดของคุณพรนามานะครับ เราจะมาถามกันเลยนะครับเริ่มต้นกันด้วยว่าพระกิ่ง ชินบัญชรโคตรรวยเนี่ยเริ่มต้นกันด้วยการสร้างนี่มีส่วนผสมอะไรบ้าง
ก็จะมีโลหะทั้งหมด9ชนิดนะครับที่เรียกว่านวโลหะนะครับ
อ๋อมีอะไรบ้าง
ครับก็มีทองคำ มีเงิน
ทองคำ เงิน
มีทองแดงครับ
ทองแดง
แล้วก็เจ้าน้ำเงิน
เจ้าน้ำเงิน
หรือพวง
นะฮะ
ครับแล้วก็เหล็กละลายตัว
นะฮะ
ชิน
ชิน
ตะกั่วน้ำนม
ตะกั่วน้ำนม
ปลอดและก็สังกะสีครับ
สังกะสีครบสูตรเลยครับ ท่านจะสังเกตได้ถ้าหากว่าท่านมีพระ ที่มีสูตรผสม ครบสูตรเนี่ยสนิมไม่เกาะนะ ตามแบบฉบับของโบราณสนิมจะไม่เกาะจะมีความสวยสดบางทีอาจจะคล้ำไปนิดนึงถ้าเรามาใช้ก็จะสุกปลั่งสวยสดงดงามนอกจากนั้นนอกจากสิ่ง9อย่างแล้วยังจะมีอะไรอีกไหม
ก็จะมีรูปพระหล่อที่เอาไป
การสร้างนะฮะ
หลอมรวม ในการทำพระกริ่งอะนะครับ
มีรูปหล่อของพระคณาจารย์ต่างๆ
ใช่ครับเกจิอาจารย์ เก่าๆดังๆนะครับ
เก่าๆใช่ไหมมีอะไรบ้าง
ก็จะมี
หลวงพ่อ
สมเด็จโตวัดหลัง วัดระฆังครับ
สมเด็จวัดระฆังนะฮะ
ครับมีหลวงปู่เอี่ยม
วัดหนังบางขุนเทียน
วัดหนัง ครับมีหลวงปู่ทวดวัดช้างให้
นะฮะ
ครับมีหลวงปู่กันวัดพญาต
โอ้ดังมาก
ครับมีหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า
วัดปากคลองมาขามเท่า
ครับมีหลวงปู่เงินวัดบางคลาน
แล้วก็ วัดบางคลาน
ครับมีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
กลางบางแก้วปูบุญปูเพิ่มนะฮะ
ครับ มีหลวงปู่พรหม วัดช่องแคครับ
หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค
และก็มีหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ
วัดละหารไร่นะครับนั่นก็คือมวลสารพุทธคุณรูปหล่อของพระคณาจารย์ต่างๆแล้วก็ได้ข่าวว่ามีน้ำมนต์ด้วย
ครับผม
น้ำมนต์นี่มีของวัดไหนมั่ง
ก็หนึ่งก็จะมีวัดระฆังนะครับผม
หนึ่งน้ำมนต์จากวัดระฆัง
ครับสองเป็นวัดพระแก้วครับ
วัดพระแก้วโอ้โหสุดยอด
สามเป็นวัดโสธรนะครับ
วัดหลวงพ่อโสธรสี่ครับ
ครับผม สี่เป็นวัดหนังครับ
วัดหนัง
ห้าเป็นวัดพระญาติการามครับ
วัดพญากิตารามวัดของหลวงพ่อกลั่นนะคือไม่ใช่วัดของท่านแต่ท่านอยู่นั่น
ครับผม ครับ
แล้วก็ต่อไปครับ
หกเป็นวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ
ปากคลองมะขามเท่า
ครับเจ็ดเป็นวัดกลางบางแก้วครับ
วัดกลางบางแก้ว
ส่วนแปดเป็นวัดช่องแคครับ
ช่องแคหลวงพ่อพรหม
ครับเก้าเป็นวัดละหารไร่ครับ
วัดละหารไร่
ครับผม
ท่านผู้ชมครับ แค่ส่วนผสม นะฮะในมวลสารต่างๆนอกจากจะเป็นพระรูปหล่อเอามา เข้าทำพิธีแล้วยังมีน้ำมนต์ทั้ง9วัด นะครับไม่ธรรมดา จากนั้นนะฮะแล้วก็มีของอะไรบ้างเอ่ยต่อไป
ก็จะม
นะฮะ
ี พระ เกจิอาจารย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ที่ปลุกเสกให้
ปลุกเสก
ครับทั้งหมด
ผมถามนิดนึงว่า
ครับ
มวลสารต่างๆเนี่ยที่เอามาเนี่ยมีอะไรบ้างได้ทราบข่าวคุณพรบอกว่ามีสมเด็จ วัดระฆัง
ก็มีสมเด็จวัดระฆังที่ได้จากท่าน เจ้าวาดพระธรรมเจติยาจารย์นะครับเจ้าวาดวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
นะครับ วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ
แล้วก็มี พระ สมเด็จที่เป็นผงที่วัดปราสาทนะครับ
วัดปราสาทนี่ก็เอาผงจากบางขุนพรหมแต่หัวปี 2500 แล้วก็มีอะไรอีก
ครับ ก็มีเหรียญหลวงพ่อคูณปี36อะครับเจริญพรล่าง
ปี 36 เจริญพอล่าง
ครับ
แล้วก็มีอะไรอีก
ก็จะมี น้ำมนต์พระพุทธคุณเพิ่มขึ้นมาเป็นของวัดไตรมิตร
วัดไตรมิตรอ๋อนะฮะ
ครับ ครับ
วัดนี้ที่มีพระทองคำอยู่แล้วก็มีของวัดไหนอีกครับ
ใช่ครับ ก็ทั้งหมด ก็
แค่นี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ท่านผู้ชมครับแค่นี้ก็คงจะคุ้มนะฮะ ตอนนี้เรามาพูดถึงว่า มวลสารต่างๆรูปหล่อต่างๆน้ำมนต์ต่างๆนะฮะจากนั้นก็มีหลวงพ่ออะไรที่นั่งปลุกเสก
ก็จะมีหนึ่งนะครับพระธรรมเจดีย์อาจารย์ก็คือเจ้าวาดวัดพระศรีมหาธาตุเขตบางเขน
ที่ มอบพระสมเด็จที่ทำน้ำมนต์พรมน้ำมนต์ลูกศิษย์ลูกหาเอามาคือหลวงพ่อที่วัดพระศรี
ใช่ครับ
จากนั้น
ก็จะมีสองก็คือหลวงพ่อรวยเจ้าวาดวัดตะโกนะครับ
โอ้ยองค์นี้ดังจังหวัดสมุทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับแล้วก็สามหลวงพ่อเอื้อนวัดวังแดงใต้ครับเจ้าวาด
นะครับ วังแดงใต้โอ้โหนี่ก็ดัง
ครับ ครับ
นะมีอะไรอีกครับ
แล้วก็สี่หลวงพ่อเฉลิมเจ้าวาดวัดพญาตกติการามครับ
องค์นี้นะครับดังเงียบๆนะผมเคยคุยกับคนที่ เป็นลูกศิษย์ก็บอกว่า ปลุกเสกพระเนี่ยสามารถวิ่งกระจัดกระจายเลยนะกิ้วเก้ากิ้วเก้าเลยแต่คนเนี่ยยังไม่เคยรู้มากนะ รู้มากไปว่ามารู้เรื่องพระนะไม่ใช่รู้เรื่องอื่นที่จะเข้าใจ <laughs> จากนั้นจากหลวงพ่อเฉลิม
ครับก็จะมีหลวงพ่อแม้นเจ้าวาดวัดหน้าต่างนอกครับ
โอ้ยองค์นี้กำลังดังเลยนะฮะแต่ดังเงียบๆด้วยนะแต่ลูกศิษย์รู้ต่อไปครับมีอะไรอีก
ครับหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนครับ
พ่อพูนบ้านแผนชื่อเป็นมงคล
ครับแล้วก็หลวงพ่ออุดม
นะครับ
วัดพิชัยสงครามครับ
วัดพิชัยสงครามนี่ที่ไหนพระประแดงว่า
อยุธยาครับ
อยุธยาเหมือนกันใช่ไหมอ๋อแล้วก็มี
ใช่ครับ ก็จะมีหลวงพ่อเพิ่มเจ้าวาดวัดป้อมแก้ว
โอ้นี่ชื่อดีๆทั้งนั้นเลย
ครับแล้วก็สุดท้ายก็คือหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่
แล้วก็มี วัดบ้านไร่นะครับ
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ท่านทั้งหลายไม่ควรจะพลาดนะครับเราให้ดูภาพนิดหนึ่งนะฮะ ส่วนมากแล้วเขาจะสร้างกันเยอะแยะ เป็นหลายๆหมื่นองค์แต่นี่สร้างไม่มากนะครับดูภาพนิดหนึ่งนะฮะที่เห็นนี่นะฮะเดี๋ยวได้ให้ดูของจริงเป็นเนื้อ ทองคำ แล้วก็ เนื้อเงิน แล้วก็เนื้อนวโลหะนะครับที่เรามาพูดคุยกันวันนี้ ที่จริงแล้วคนสร้างบอกจะสร้างเก็บไว้ใช้เฉยๆนะแต่มีผู้หลักผู้ใหญ่ ให้การสนับสนุนกับคุณพรนะครับบอกว่าสร้างแล้วต้องให้ประชาชนได้มีโอกาสได้เก็บไปรักษาเก็บเอาไปเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเขาและก็ครอบครัว ก็เลยถือโอกาสมาพูดคุยบอกกล่าวท่านผู้ชมที่ชมรายการของเรานะคนรักพระเครื่องทางช่องจิตภาษาทีวีช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงเผื่อจะชอบแล้วก็การเช่าบูชาก็ เอา เขาบอกว่าอย่างนี้นะฮะเนื้อทองคำหมดแล้ว เนื้อเงินก็ไม่มีแล้ว เหลือแต่เนื้อนวะแล้วก็มีสองโค้ดมีโค้ดเดียวอะไรเงี้ยนะฮะ ถามหนูนิดนึงนะ
ครับ
บูชาอย่างนวะนี่บูชาองค์ละเท่าไหร่
ถ้าโค้ดหนึ่งโค้ดนี่ก็คือ1,999 บาทครับ
ฮะ
ครับ
1,999 บาท
ครับ
หนึ่งโค้ดนะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าสองโค้ด
สองโค้ดคือ2,999 บาทครับ
สองโค้ด 2,999 บาทท่านผู้ชมครับ ถ้าสนใจนะฮะโทรศัพท์สอบถามมาก่อนก็ได้ 0813634365 หรือจะมาหาผมได้เลยที่ศูนย์พระเครื่องมรดกไทยชั้น 3 พันทิพย์พลาซ่างามวงวานที่นี่ไม่ต้องห่วงครับคุณภาพรับประกันกันเต็มเปี่ยมว่าท่านได้ไปแล้วสมความปรารถนาเพราะว่าที่นี่ดูแลโดยท่านนายกสมาคมคุณพยับกำพันธ์และก็ท่านรองนายกคุณต้อยเมืองนนท์และคุณพิสารเตชวิภาคนะฮะเราคุยกันถึง เรื่องต่างๆแล้วเรามาดูของจริงกันเลยส่วนผสมที่ได้เอาไปสร้างใส่ในการหล่อหลอมพระกิ่งนะฮะก็มีอันนี้นะครับเป็นหลวงปู่ทิมใช่ไหมฮะ
ครับ
หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
ครับที่เป็นที่เพิ่งจะออกเป็น
นะฮะ
รุ่นเขาเรียกอะไรนะหัว
เทม
เทหัวใจ
ครับ
เทหัวใจใช่ไหมอ่าครับ
เทหัวใจนะ
ครับที่เพิ่งจัดงานใหญ่ๆใหญ่โตที่วัดเนี่ยครับ
ที่วัดใช่ไหม
ที่เพิ่งผ่านมาครับ
ครับ
ครับ
อันนี้เอามาเอา
มีอยู่200องค์ในงานนะครับแล้วก็ผมได้มาก็เลยเอามาใส่
เข้ามา ใส่
ใช่ครับ
ขออนุญาตหลวงพ่อเลย
ครับ
บอกขอใส่ร่วมผสมกับการหล่อพระกิ่ง
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
ซ่า
รับรองได้หายากแน่นอนครับ
อ้าวไอ้หนูเราถามนิดนึงว่า พระกิ่งเนี่ยอย่างเนื้อนวะเนี่ยอันเนื้อเงินเนื้อทองคำกับทองคำสร้างกี่องค์
ทองคำสร้างเก้าองค์ครับผม
ทำไมไม่บอกพ่อสร้างเยอะๆสร้างน้อยจังแล้วคนอยากได้ทั้งประเทศต้องเป็นล้านคนจะเอาที่ไหนอ่ะ
<laughs>
แล้วก็จองไปหมดแล้ว
ครับ
แล้วเนื้อเงินน่ะ
เนื้อเงินก็หมดแล้วครับ
สร้างเท่าไหร่
19องค์ครับ
สร้างให้คันไม้คันมือคันปาก
<laughs>
<laughs> สร้างหน่อยน้อยจัง
ครับ
นวะ
นวะมันจะแบ่งเป็น สองโค้ดโค้ดเดียวอะไรพวกเนี้ย
สองโค้ดสร้างเท่าไหร่โค้ดอย่างโค้ดเดียวนี้สร้างกี่องค์
สองโค้ดสร้าง8,999ครับ
ท่านมีสิทธิ์ได้นะครับมีสิทธิ์แล้วก็โค้ดเดียว
12,120ครับ
ท่านมีสิทธิ์นะครับเอานะทองไม่ได้เงินไม่ได้ก็เอานวะไปก็แล้วกันนะฮะ เรามาดูทางด้านนี้ก็เป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคได้มาก็เอามีส่วนนี้เอาไปผสม
ครับก็หลอม
ในการ หลอม
ใช่ครับ
เอาหลอมไปเลยขออนุญาตหลวงพ่อพรหมเปล่า
ครับ
ต้องขอใช่ไหมคุณพรนะทำไมไปอยู่ไหนไปแอบอยู่ไหนไม่มาคุยกันบ้างปล่อยให้ลูก
ก็ ครับ
<laughs> ขออภัยที่หนึ่งท่านผู้ชมครับเพราะว่าน้องต้องเรียกว่าหลานยังไม่ค่อยคล่องทางด้านนี้คล่องอย่างเดียวคือขายรถ
ครับ
<laughs> ขายรถอย่างเดียว
ครับ
<laughs> นะฮะเอาเนื้อตัวนี้เข้าไปผสมด้วย
ใช่ครับ
เนื้อนวะเนี่ยนะ
เนื้อนวะด้วยครับ
แต่เงินไม่ต้องผสมหรอกทองคำไม่ต้องผสม เสียดายจังสร้างน้อยเอาเรามาดูของจริงกันนะครับของจริง อันนี้ เป็นเนื้อเงิน
เนื้อเงินครับ
นะครับเห็นไหมคุณเชษฐ์ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ ความสวยนี่ไม่ต้องพูดถึงสวยมากเล็ก ไม่ใหญ่ไม่เล็กกำลังห้อยพอดีคำพอดีคอนะฮะเป็นพระกริ่งชินบัญชรคูณ